ครับ สวัสดีครับ อ่า ตัวนี้เป็น Vespa gts นะครับ เป็นตัว สามร้อย เครื่อง เอช พี อี นะครับ Supertech นะฮะ หน้าจอตัวนี้เป็น ที เอฟ ที นะครับ เป็นตัว top นะฮะ ตัวรถเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับ รถเจ้าของมือแรกนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะการใช้งานนะครับ เช็คระยะเรียบร้อยนะฮะที่ศูนย์ ยางหน้าหลังเป็นของ Pirelli นะครับ ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ส่วนสีสวยนะครับ มีเก็บรายละเอียดชุดสีบ้างแล้วนะครับ พวกริ้วรอยขีดข่วน บอดี้สวยไม่มีบุบแตกหักนะครับ ไล่น็อตสีไทเทเนียมนะครับ เป็นน็อตเลสนะครับ กุญแจมีครบนะครับ รีโมทแล้วก็ตัวสำรองหนึ่งแล้วก็มาสเตอร์หนึ่งครับ ท่อเดิมผ่านะครับ เสียงเพราะนะฮะ ก็กระจกเดิมมี book service คู่มือมีนะครับ เช็คระยะครบนะครับ ตามการใช้งานเลยนะ ภาษีพรบไม่ขาดนะครับ รถขับดีมากนะฮะ ระบบไฟติดครบนะครับ